เดี๋ยว
ขอตัว
กินเลยเพราะเดี๋ยวจะจะดื่มไวน์
กูเปี้ยงขยะให้มึงเองไอ้แซม
ฮะ
กูเปี้ยงขยะนะ
จะกินอะไรรองท้องหน่อยเดี๋ยวจะดื่มไวน์ เพราะเดี๋ยวตอนนี้หิวแล้วมาถ้ากินอะไรไปแล้วมันจะเมาถ้าไม่ได้
จริงด้วย จริง
ถ้าถ้าถ้ากินไวน์ไปแล้วมันจะเมาไม่ใช่ขอกินก่อนนะ
อืมกินเลย
พี่ยาหนูขอกินก่อนเด้อ
แพทมึงมาช่วยพี่ยาหน่อยดิ
เอาพี่แทนกินฮะ
พี่น้อยน้อยกับพี่น้อยเป็ด
ฮะ ไอ้น้อยเอาเป็ดมาเหรอ
อืม
ไอ้น้อยบอกเอาเป็ดเอาส้มตำเดี๋ยวกินขนมจีนรองท้องก่อนแล้วค่อยกินส้มตำกินเป็ด
ไอ้แตงว่าขยะตรงเนี้ย แตงมาช่วยกูหน่อยเร็ว
ค่ะ
เร็วก็แล้วกดดึง
ถังขยะเต็ม
โอ้ ขยะมันเต็มมันไม่ขยะไม่ขยะทุกวัน
เอาไปเอาขยะไปทิ้ง
โอ้ตาย
หนูเสร็จแล้วนะงานหนูน่ะต้องจีนน่ะงานหนูเสร็จแล้วหั่นผักก็เรียบร้อยแล้วน้ำยาก็อุ่นแล้ว
เออ เอาไว้เอาไปทิ้งไหนอะ ไหนถุงมา
นะจ๊ะเอาเพื่อนกินไป
มันเหม็นขยะเป๊ะ จริงๆเนี่ยกินขยะจริงๆแบบจริงๆนะบ้านพี่ยานะถ้ามีกินนะใครต้องมุ่งไปที่ขยะเลย
ใช่บ้านหนูก็เหมือนกัน
จบ
บอกลูกเอาไปทิ้ง
จริง
หนูกินก่อนนะพี่ยานะหนูหิว
เร็วๆเดี๋ยวพี่ยาก็จะกินนี้หน่อย
เอากินนะกินรองท้องอาจจะได้ดื่ม วันนี้จะดื่มสักหน่อยนิดหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่ากินจะดีขึ้นเลย
จืดขอลืม
ขยะ
เป็นแผล พี่ยา
จ๋า อะไรเนาะ
กินได้กินได้
อะไรลูก
ปรุงเอาด้วย ขนมจีนน้ำยาปู
อร่อย
ปรุงเอา
พี่จะกินด้วย หิวแฟนกูกินแล้วนะ
เออกิน
มึงไม่กินไง
ข้า ข้าน้อยน้อยเพราะว่าข้า
กินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะดื่มดี
ข้าแบบ คือคนกินเล็กกินน้อยอะไรอย่างเงี้ยไง
น้ำยาปูโชว์เพื่อน
ข้าไม่ได้ว่าจะไปกินแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเออกินเลยเออ
กูกินแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาถ่ายรูปกูกับแม่เหรอ
แล้วก็ฮัลโหล <laughs> แล้วฮัลโหลใส่กล้องด้วยนะ
ฮัลโหลยังอ่ะฮัลโหลก่อนสิสวัสดีก่อนสิ อยากดังหรือเปล่า
สวัสดีจ้า
อ่ะดู แซ่บหลาย
แดง
มีแต่เขียวๆนะเสียดายไม่มีสีสัน
เฮ้ยใส่ไอ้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 แผ่นนี่ยัง
ฮะ
ผักนะหมูน่ากิน
ผักน่ากินเลย
กูชอบมากเลยไอ้ไอ้กระเจี๊ยบเนี่ย
โอ้กระเจี๊ยบอร่อยเหรอ
เอาอร่อยกระเจี๊ยบเป็นยา
อืม อืม
กระเจี๊ยบนี่สุดๆเลยไอ้แตง
จะนั่งกินให้มันสะใจเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะนั่งกลางบ้านแล้วก็จะกินเนี่ยแหละกิน
เฮ้ยแล้วเอ็งบอกเขาว่าว่ากี่ทุ่มกี่โมงพี่ยา
บอกแล้วเออ
อ่ะเดี๋ยวแพทจะดู
บอกว่าถึงสิบโมงเออ
อ่ะ
ป้ามนเดี๋ยวก็มาอืม
เดี๋ยวป้ามนก็มา
ประมวล มากับใครเนี่ยไอ้แตง
คนมาส่งไอ้น้อยไปรับไอ้น้อยไปส่งคนมาคนมาไปน้อยไปส่ง
ฟังลูกกินยา เดี๋ยวก่อนเด้ออย่าเพิ่งเปิดเพลงเด้อ
อ๋อ
ไอ้แตงเขา
ทำคลิปอยู่
เลยเพลิน
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยว
ฟังเงียบๆวะ
กินก่อนกินก่อน
อืม
มา อืม
แต่มึงเนี่ยมันมึงถึงได้อยู่ได้ไงมึงมึงดูไอ้เนี่ย
ผมผ้าลุงลังอีกแล้ว
ไอ้ไอ้เนี่ยมึงได้แต่
อืม
ไอ้
อร่อยอ่ะ
ของมึงอะ ไอ้ไอ้ โหก็
กินก่อนเพื่อนเลย
สามีแบบ
เพื่อนเพื่อนยังไม่มาเลย
สปอยมากเลย แก แกได้จอนะ
ของผัวเขามีสองสามเครื่องไม่เหรอคนละโทรศัพท์เครื่อง
มายังไม่ครบทีม
แฟน นี่มึงล้างนะ
น้อยก็ยังไม่มานา
ล้าง
ประมลแพ็กกินก่อนอ่ะ
อืมล้างเลยมึง หลังบ้าน
อร่อยไหมพี่ยากินยัง
ยังเลยลูกยังไม่ได้ อืม น้ำยาปูหอมหอมแพท หอมมากเลย
อืม อือหือ
เนอเชีย
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย ทำเองอร่อยเอง
อืม แฟนมันไม่แฟนไม่กิน
เดี๋ยวเรามองเขายังไม่เห็น เขาเป็นคนแบบกินแบบคนกินกันเยอะแล้วก็อยู่ได้
พี่แฟนรอกินรอกินส้มตำใช่ไหม
อืม แบบ
พอพอ
ดมไม่ดมหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยู่ได้
อืม นานๆได้กินขนมจีน
เหมือนกัน
เออมันก็กินอยู่ นี่ก็อร่อยแซ่บ มีน้ำปลาไหมพี่แฟนอ่ะ
ไม่
เอาน้ำปลามาตั้งก็ได้ไอ้น้อยมันมามันชอบกินขนมจีนใส่น้ำปลามาตั้งไว้
เออว่ะ เออ โอ้โหแซ่บไปมันเป็นทำไมเหรอ
อืม อืม ถ้วยจานตั้งแล้ว เอาเอาจานธรรมดามาตั้งหน่อยก็ได้ ตั้งไว้ฝั่งนี้เลือกเอาเอาจานกระดาษหรือจานธรรมดา แพ็คขี้เกียจล้างแพ็คกินจานกระดาษ
น้ำปลาใส่นิดนึงช่วยกันล้าง
ช่วยกันล้าง
เป็นเอาไว้ แล้ว นางจะมากันกี่โมง
สิบเอ็ดโมงแล้วก็มาแล้ว
เออ
เออ เดี๋ยวถามว่าถึงไหนแล้ววะอืม
อะไรนะ
เดี๋ยวไปถามถึงไหนแล้ว
เออว่ามาได้แล้ว แต่เอาน้ำปลาป่ะ
อืม
น้ำปลาไหม
กินขนมจีนใส่น้ำปลาอร่อยนะ
อร่อยนะพี่ยาใส่ต้องใส่
เนาะมันจะหอมหอม
ใช่หอม โอ้ยแพทอร่อยแพท
อร่อยไหมใช่ไหมพี่ กูใส่ปูสามแพ็คนั่นอะ
แบบ อือหือแซ่บแซ่บ แซ่บมาก
หมดแล้ว
อืม
มันเหลืออยู่ มันโละขายมันโละหมดแม็กคีมันเหลืออยู่ ห้าหรือหกแพ็คนี่แหละ สงสัยมันจะไม่มาขายแล้วไม่เห็นเลย นี่ซื้อนี่คุ้มนะเนื้อปูอะ ซื้อ Costco นิดเดียวยี่สิบกว่าเหรียญ
ใช่ไหม
ไม่อยากเปล่า ส่งรูปให้ไปอวดไอ้นา ไปอวดไอ้นา
บอกให้นามันรีบมากินหมดแล้ว
สวัสดีจ้า
เออพี่แซมสวัสดี
สวัสดี
บอกให้นามันรีบมากินหมดแล้ว
อืม
อืม ทำมาเช้าสุด
แซมกินกินกระเจี๊ยบเยอะๆอร่อย
ข้าคนไหนมา แต่รู้ไหม รู้ได้ ได้คุณน้ำฉันน้อยถึงไหนแล้ว
อ๋อเหรอ
ถึงไหนแล้ว
อะไรนะ
ออกมายัง
อืม
เอาคน
รอยตู่
เอาคนอินโดอินโดมาถึงไหนแล้ว
กำลังมา
เหรอ พรุ่งนี้เขาหิวเขาแอบไปซ่อนของ
กี่โมง
น้อย
อืม
กินก่อนกินเลยกินเลย
น้อย
เรื่อยๆเดี๋ยวไป
อืมอืม
กินก่อนเลย
จ้าน้อยอยู่ไหน
เนี่ยรอตู่มารับพี่
จ้า
ชวนพอดีชวนตู่ไปด้วยไง
อ๋อเออได้ได้เดี๋ยวเจอกัน
พี่มนมาถึงยังอ่ะ
ยังเลยพี่ยากินขนมจีนก่อนหิว
เออกินเลยเดี๋ยวเอาไวน์กินไวน์กันสักขวด
ได้
เอาไวน์ไป
ได้
เออเดี๋ยวหนูเอาไวน์ไปหนูเอาส้มตำไปตำอยู่
เออได้ได้
ซื้อส้มเครื่องส้มตำตู่มันไปซื้อเครื่องส้มตำให้อยู่นะ
ใช่ไหม
มามาแล้วแหละ ฮะ
ได้ไหมเออเดี๋ยวเจอกันลูก
หยดใส่กางเกง
เจอกันค่ะพี่โอเค
เปื้อน
จ้าจ้าลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
กินอะไรก็ต้องให้เปื้อนกางเกงเนาะ
ไม่หอม
ให้หยดให้เที่ยให้ราด
หอมเนาะ
อืมอร่อย
มีไหมทุกคนกินง่ายๆหมดไม่มีโต๊ะ กินดูไปดูมา
ตอนนั้นไม่หรอก
สวยมากเลยสวย
อืมใช่ตอนนี้คนทั้งเต็ม
เปื้อนกางเกง
เพราะรุ่นนี้แกเฮ้ยแกค่าเดียว เออมันต้องขยับนะเลย
นะ
มันต้องขยับไปเรื่อยๆอย่างที่
กินขนมจีนแล้วกินไวน์ได้
เออ อืมเดี๋ยวเราไปเลือกอ่ะ
เออแล้วก็สูตรไอเดียสูตรนาเดีย
อืมอืม
อืม
อืมอืมให้ดี ของ อันนี้
พี่ยาโอ้พี่แซม
อะไรเนี่ย
เอาแก้วให้หนูหน่อย แก้วหน่อย
อะไรอะไรว่าอะไร
จะมาใส่ไวน์
แก้วใส่ไว้
แก้วอะไรก็ได้
แก้วใส่ไว้ พี่ให้น้อยมาเอาแก้วมาอยู่
อืม
แก้วไว้อ่ะ อืม
เอาแก้วพลาสติกก็ได้
แก้วพลาสติก
ไหนไหนแก้วพลาสติกหนู
แก้วพลาสติกแก้วพลาสติกเออพี่ให้น้อยมาเอาแก้วมาอยู่นะอืม
ธรรมดา
นี่แก้วอะไรวะ
กินอะไรก็เมาเหมือนกันอ่ะ
นี่แก้วอะไรวะเนี่ย
อ๋อแก้วแก้วอะไรเนี่ย วิสกี้มั้งบาลันดีอะไรพวก
อืมไม่รู้แก้วอะไรก็ไม่รู้
ช็อตเขาอ่ะแก้วช็อต
บ้านนี้ก็ไม่เคยดื่มไวน์ดื่มเบียร์เลย โทรหานะ
อืม อืม อร่อย
หอมดี
อืม
อร่อยมากเลยแบบ
นะ
อืมแบบมันน้ำยาแบบเข้มข้น
เผ็ดไหม
อืมอร่อย
โอ้ยเผ็ดดีมาก
มันแบบอย่างมากเลยพี่ชอบ แบบไม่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 ต้องไม่ต้องเผ็ดมากอืมอร่อย
เนาะไม่ต้องเผ็ดมาก
อืม
เออเว้ยสะใจดีว่ะ
พี่ยาเมื่อวานเนี่ย
ต้องให้ให้มี เดี๋ยวก็นี้หนึ่ง
กินแล้วมั้ง ไอ้แม่ดูเขาตัดเลยนะเว้ย มันไม่เผลอว่ะ
ทำอะไรอยู่อะ ตัดหรอกไม่ต้องอะไร
เผลอ
กินน้ำล้างปากอะ
น้ำล้างปาก
เออน้ำล้างปาก
น้ำล้างปากโอ้โหสุดยอดน้ำล้างปาก
กินอะไรก็ต้องให้หยดให้เลียให้ราดหมด เดี๋ยวใส่เค็ม
ว่าไงคะ
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
ในชิมดูไหมเธอว่าเธอชอบอะไร
อืม
เอออร่อยตรงไหน
อืมเป็นไร
ถ้ามันชอบมันได้ผัก
ทีแรกว่าจะว่าจะชวนให้
จริง
เออมันก็นะ แต่มันก็ไม่มันก็ไม่เป็นไรหรอกมัน อืมพวกเราที่เหมือนกันมาจากไหนนะแต่
ตอนนี้ได้
อืมอร่อย
จนแต่น้ำ
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยไหม
อร่อย
บอกแล้ว
เกี๊ยวเยอะ
อืม คือเกี๊ยว กินสองถ้วยเลย
อืม
หิว
เดี๋ยว
เขาพามาก็อิ่มแล้ว
เอ็นนา หรือแพ้พี่ประมลอืม เอ็นนาประมลอีกเอ็นนาอีก
นับอะไรนะ
นับมาเก็บเงินให้แค่ไม่อีกบาท
ตังค์จ่ายตังค์
เอ็นนา
นับจ่ายตังค์ ได้ไปแล้วยี่สิบ
เดี๋ยว
ไม่รู้ใครอ่ะได้มาแล้วยี่สิบ
อืมคือพี่ให้
ก็พี่ไงกับพี่ยาสอง
เออให้ห้า อินห้าสิบบาทป้ามนสิบบาทพี่เจ็ดบาท
โอ้พอแล้วแค่นั้นนะไอ้นาไก่ก็นั่นมายี่สิบก็พอแล้วที่เหลือเราจ่ายเองก็ได้
พี่ก็เจ็ดบาทไงถูกที่สุดเจ็ดบาท ก็ทำเจ็ดบาทใช่ไหม
ห้าสิบเจ็ด
เออก็
ก็หนูได้มาแล้วยี่สิบไง
ไอนามา
ก็เอามายี่สิบก็พอ
ไอนาใช่ไหมเออแล้วก็
พี่มน
ป้ามนเออพี่เออ
พี่ก็จ่ายไปแล้วไงพี่ยาก็จ่ายให้แล้ว
ก็ เจ็ดบาทมันก็ห้าสิบเจ็ดบาทเออ
โอ้
ห้าสิบเจ็ดบาทก็จำได้อยู่
พี่ยาเขาจ่ายให้พี่แล้วนะสิบบาท
พี่จ่ายเพิ่มเจ็ดบาท ฉันจ่ายเจ็ดบาท เอาก่อนเดี๋ยวลืม
ก็ไม่ต้องออกเลยแฟน
นะ
แกจะออกไปเจ็ดบาทเดี๋ยวน้องออกให้
เออไม่เป็นไร
เปิดบ้านไงบ้าน
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก
เออเจ็ดบาทจ่ายถูกจ่ายถูกเจ็ดบาท
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันออกให้ไอ้แฟน
เจ็ดบาทเอง
ไอ้แฟนเดี๋ยวออกให้มึงนี่ เดี๋ยวออกให้อยู่เลยมึงเปิดบ้านแล้ว
อืม
เก็บตังค์
ท้องท้อง
อาจารย์
นะ
เดี๋ยวกูจะแกมเอง
โอ้ย
เดี๋ยวกูจะแกมเอง
วันนี้ตังค์อยู่ครบ
พี่ก็
เออมึงเนี่ยเดี๋ยวกูจะแกมเอง
วันนี้ตังค์อยู่ครบเว้ย
เออเออ
เอาเนี่ยกินสิเอาไปฝากไว้นะชีสอะชีสอะ
อาจารย์ อืม อืมอืม
ชีสอะกินแล้วไปฝากแฟนด้วยนะ ชีสเออ
ต้องแยกกันจ่ายตังค์
ไม่เออไม่เดี๋ยวไม่
เขาแบ่ง
เดี๋ยวกู
ต้องรักกัน
เขาแยก
จะแกมเอง
ไม่ต้องรักกันเว้ยช่วยกันเออ
เขาทำเอาเขาช่วยกันจ่าย
เออ
ซื้อของมาห้าสิบเจ็ดเหรียญก็แบ่งกันคนละสิบคนละสิบ
เห็นไหมห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดบาทโอ้โหได้กินครบถ้วนหน้า
อืมอร่อยนะ
สุดยอดเลย
เรื่องนี้ดีนะครับ
เออ
จริงอ่ะ
ใช่ดีจะตายคนละสิบบาท
ไม่ดีก็เอามาคนเอามาคนละอย่างอย่างมันเยอะเดี๋ยวมันก็
เออเออใช่ ถูก
ทิ้ง
ถูกนี่เดี๋ยวน้อยเอาเป็ดมาแล้วก็ส้มตำเองนะคะเหลือเฟือแล้ว
อืม ใช่
อืม
มากมาย
ถูก
ทำไมลูกกูไม่มีใครรับมันไม่กูเลย
ทำกินด้วยกันก็จ่ายด้วยกันเนาะ
ยังไง
ดีกว่าไปกินร้านอาหาร
เพราะว่าค่ะไอ้ลูกไอ้ลูกจ้อง
กินร้านอาหาร
ถูกอืม
กินร้านอาหารไม่ได้นะ
โอ้
อืม
ย
อืม
ติปอีก
อืมเจ๊อีกแล้วอืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
เออแล้วว่าไง
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกติป
เออกินแล้วใส่กินแล้วเอาหยอดน้ำปลาหน่อยอร่อยพี่พี่ยา
อืมพี่ยายอืมอร่อย
เนาะ
แต่หอมมากเลย
อืม
ไอ้คนไอ้สิ่งไปยุ่งแน่แต่เมื่อวาน
บอกน้ำยาปูนี่มันใส่ตีนไก่ไม่เข้ากัน
เออใช่ไม่เข้ากันหรอกเดี๋ยวอีตูมาตำส้มตำอีกเด้อเออต้องเคลียร์พื้นที่ตำตำส้มตำต่อ
อร่อย เห็นไหมคะกลิ่นไม่มีเลย
อร่อย
กลิ่นเลยกลิ่นขยะ
เออคนมีประสบการณ์จมูกดี
ใช่ไหม คนเคย
จมูกเองดีเออ
ไม่ใช่โหมันมันฮึบจากขนาดนั้น
อิ่มแล้ว
เออโอ้จะข้าวไม่ได้กินเลยนะ
ก็การไม่ถ้าก็คนอยู่เราอยู่นะไม่ได้กินอ่ะ
ชิม มาชิมใช่ไหม
เฮ้ยจัง
มา
อ่ะลูกแกแกจะตั้งลูกเฮ้ยทำไม ทำไมลูกฉันลูกฉันไม่มี ไม่ไม่มีหลักโทรศัพท์หรอกฉันไปไหนไม่บอก ไม่ใช่ดูข้าวหมก
อร่อย
อันนี้ก็ไม่ใช่เลยนะ
อืมอืม
อืม
โอ้ยบ้านแกดีตรงนั้นเอาตรงนี้ออกดูจัง
โอ้
ดูดีฮะดูโล่งเลย
โอ้โล่งขึ้นแต่แต่
อืม
โอ้โห หมูเมืองไทยแพงมากเลยเนาะ
กินปูแทน
อืม หมูที่นี่พาวกี่บาท
บ้านเราสองร้อยสามสิบ ดูข้าว
สามร้อยสองร้อยสามสิบสองร้อยหกสิบประมาณนั้นไม่แต่หมูบ้านเราน่ะหมูแคลิฟอร์เนียน่ะ
ดู ดู
พาวกี่บาทไม่ได้ซื้อ
ห้าป่ะ ห้าเก้าเก้า
ยาแต่ตลาดปูเออ
เอ้ยเดี๋ยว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 วันนั้นไปกับไอ้เจมัน
หรอ อ๋อ เหรียญหน่อย
อืม
บาทกว่า
ดูได้จริงว่า
บาทกว่า
มันมีคนแรด
ไม่แต่ แต่
ดูอะไรกันน่ะพี่แซน
อายุห้า อายุห้าสิบแล้วแต่คนแรดเลย
แรกจัดเลยห้าสิบ
เออห้าสิบแล้วจ้าเอออีป้าห้าสิบเนี่ย
โอ้พี่ยาเขาหุ่นดี
สิบห้าสิบ
อืมเสื้อตัวนี้ไม่เคยใส่เลย ลืมไปว่ามีเสื้อใหม่ ไปเช็คนะ
พี่แทนไม่ไปเปลี่ยนชุดแต่งตัวเซ็กซี่บ้างอะ
ไม่เอาเอาแค่นี้แหละ
ฮะ
เอาแค่นี้
อืมโอเคแล้ว
เอาพี่แทนก็ผอมไปเนาะ
ฮะ
ผอมไปเยอะ
ไม่ใช่ละ
เหรอ
ไอ้แต่นั้น
อืม
เมื่อก่อนนะ
อร่อย
ก็เดี๋ยวก็ไปหลบแบบเออ
เก่งด้วยวะ เก่งดีวะตัวเนี้ย
อืม
มันจะเป็นของฉันนะ อืม
แซ่บมาก
แก่ แก่ห้าสิบแก่
เองเพิ่งห้าสิบแล้วให้รู้ตัวใช่ไหมหรือเปล่าห้าสิบแล้ว
ก็รู้ก็พูดก็พูดอยู่เนี่ย
เออห้าสิบแล้วไม่ใช่ยี่สิบ สมัยก่อน
ไม่อยากอยากอยากนี่อยากฉีดโบท็อกซ์
สมัยก่อนที่ว่าเราอายุ ยี่สิบมองคนห้าสิบยี่อะไรไม่รู้แบบแก่แล้วเออเนี่ยมันห้าสิบแล้วรู้ตัวซะมั่งเลย
แก่เนี่ย อะไรนะ จริง อันนี้เรื่องจริง
อืม
อันนี้ของขนมที่ยาทำมาไปโชว์กล้องหน่อยนะ
ไม่ไม่หวานมาก
อืมพี่ยาทำขนม พี่ยาทำขนม
พี่ทำชีสไว้นะ
พี่ยาทำขนมเปียกปูนมา <laughs> ชิมก้อนหนึ่ง
กินเลย กินเลย ว่าอันนี้ไม่โอเคอะ
ฮะ
แต่ว่าภาพนั้นไม่โอเค ภาพที่ดี
เลือกเอาให้เดี๋ยวถ่ายเยอะแยะเลย
อืม อันนี้ดี
เยอะแยะเลยนะมีหลายช็อต
อืม แหมมึงนี่ก็เองนี่ก็ร้ายนะ
อืม
ก็โอเคนะ
ก็ตั้งใจถ่ายรูปกันสนุกไง
อร่อย
อืมพอ
แต่มีอะไรก็ต้องมาถ่ายรูปอีกนะสนุกเลย
ไปแล้ว
อืม ฮะ
ไปแล้ว
พอเหรอ
พอละไปแล้วจ้ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้า
คลิปจบแล้ว
อืมภาพนี้สวยป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆมาแล้วจะนั่งเมาส์นั่งมอยกันไม่มีเวลาทำคลิปก็เลยทำคลิปก่อน
อืม
โอ้ยดูในตัวเองในกล้องอืดจังเลยไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเออไว้เจอกัน ไว้เจอกันตอนไลฟ์สด ตอนนี้เพชรจะโปรโมทเพจใน Facebook เดี๋ยวจะเจอไลฟ์สดกันใน
แต่เอาเนี่ย
Facebook
สุดยอด
เอาแล้ว
นะจ๊ะ
กินเลย
ทำไมทำไมไม่กินเลย
กดติดตามได้ใน Facebook อ่า KEVIN and MOM USA Channel นะจ๊ะ
มันน่ากินจุกจิกนี่ปรุงได้แล้ว
เราจะมีไลฟ์สดกันที่ Facebook ทุกๆวันศุกร์ตอนเย็นๆ บ๊ายบาย